ถ้าคุณเคยพยายามเปลี่ยนชีวิตแล้ว แต่เรื่องเงินกลับไม่เคยตามมาเลย คลิปนี้สร้างมาเพื่อคุณค่ะ ก็อย่างที่เฟียสัญญาไว้นะคะใน EP ที่แล้วนะว่า EP นี้เดี๋ยวเฟียจะพามาดูวิธีการหาเงินของเฟียโดยจะเจาะจงไปที่ธุรกิจบริการหรือว่าธุรกิจเอเจนซี่ที่เฟียเคยทำนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเฟียจะมาเล่าให้ฟังเลยว่าเฟียเริ่มทำยังไงมีวิธีคิดแบบไหน แล้วก็เฟียทำคอนเทนต์แบบไหนถึงเติบโตได้มากกว่าเมื่อก่อนเนาะ อย่างที่เฟียเคยบอกว่าก่อนที่คุณจะเริ่มหาเงินเนี่ย อย่างแรกเลยที่คุณต้องทำก็คือการ reset mindset นะคะ เพราะว่าคุณจะไม่มีทางสร้างชีวิตใหม่ได้ ถ้าในหัวของคุณยังเต็มไปด้วย อะไรที่มันแบบเป็นเสียงลบๆ เป็นสิ่งที่รบกวนสมองคุณ หรือว่าเป็นความคิดเดิมๆ ชุดความรู้เดิมๆอะไรเงี้ย การที่จะหาเงินต้องเริ่มจากการเปลี่ยน mindset ก่อน step ที่ 2 fuel your body ก็คือการกินอาหารที่ดี เพราะว่าวินัยหรือว่าการจะทำให้ตัวเองมีพลังในการหาเงินได้เนี่ย เราต้องเริ่มจาก basic ก่อนเลยก็คือเริ่มจากการทานอาหารที่ดี รู้จักการคำนวณ TDEE ของตัวเองนะ รู้จักการคำนวณโปรตีน carb ไขมัน อย่างที่เฟียเคยบอกไปในทุกๆคลิปนะคะ step ที่ 3 ก็คือ train like a warrior ก็คือการออกกำลังกาย อย่างน้อยให้เราเนี่ยสร้างวินัยโดยการพยายามออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างเงี้ย การออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีวินัยได้ง่ายขึ้น มีวินัยได้มากขึ้นนะ step ที่ 4 ก็คือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น เรียนรู้ในสิ่งที่คุณสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียนรู้ในเรื่องของธุรกิจมากขึ้น ธุรกิจที่คุณสนใจ หรือว่าหัวข้ออะไรต่างๆ ที่คุณสนใจเรียนรู้มันให้มากขึ้น step ที่ 5 ก็คือวาดภาพอนาคตของตัวเองในอีก 3 ปี 5 ปี 10 ปีข้างหน้าว่าคุณอยากเห็นมันเป็นแบบไหนนะ แล้วก็ step ที่ 6 ก็คือพยายามตั้งคำถามค้นหาตัวเองบ่อยๆ แล้วก็ลองผิดลองถูกจากสิ่งที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมดนี้นะ หัวข้อวันนี้เลยก็คือ step ที่ 7 นะคะ การ turn passion into income เนาะ ก็คือการเปลี่ยนเป้าหมายให้เป็นเงินจริง โดยการสร้างตัวตนให้คนเชื่อใจแล้วก็ทำเงินจากสิ่งที่คุณเป็น ก่อนที่จะหาเงินเราควรทำยังไง ควรปรับเปลี่ยน ควรเรียนรู้อะไรบ้าง อย่างที่เฟียเคยเล่าไปอยู่ตลอดนะ step หนึ่งที่คุณต้องทำก็คือ reset your mindset นะ อะไรที่มันไม่ดีแก่หัวสมองเราเนี่ย ลบมันออกไปให้หมด แล้วก็พยายามสร้างพลังบวกให้ตัวเองเยอะๆ อันดับที่ 2 fuel your body ก็คือการกินอาหารที่ดี กินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นนะ อันดับ 3 ก็คือการออกกำลังกายให้มากขึ้น 4 ก็คือ learn something new เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ อันดับ 5 ก็คือ การรู้จักสร้าง vision board ของตัวเอง หรือว่าการวาดภาพชีวิตของตัวเองในอีก 3 ปี 5 ปี 10 ปีข้างหน้าว่าเราอยากเห็นตัวเองเป็นแบบไหนเนาะ step 6 ก็คือ experiment without pressure ก็คือการลองผิดลองถูกอย่างจริงจังนะในสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายแล้วอะไรมันคือเป้าหมายที่คุณอยากทำจริงๆ อ่ะ และสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ step ที่ 7 ก็คือการ turn passion into income ที่เฟียจะมาเล่าให้ฟังกันวันนี้นั่นเองนะคะ ซึ่ง step ที่ 7 ของเฟียการเปลี่ยน passion ให้กลายเป็นรายได้ วันนี้เฟียอย่างที่เฟียบอกเฟียก็จะมาเล่าว่าเฟียเปลี่ยนตัวเองให้รู้จักการสร้างรายได้ยังไง และเฟียการันตีเลยว่าคุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันอย่างเฟียเมื่อก่อนเนี่ยย้อนไปประมาณปี 2 ปีที่แล้วเนี่ยเฟียอยู่ในภาพนี้เลยช่วงโควิดนะก็คือแบบว่าการเงินติดลบเวอร์นะแล้วก็หลังจากนั้นเฟียก็พยายามพัฒนาตัวเองลองผิดลองถูกตาม 7 Step Planner ที่เฟียเคยเล่าไปนะ step 1ถึง6เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากการผ่าน step 1ถึง6มา แล้วก็เฟียตอนนี้เฟียก็จะอยู่ที่ step ที่ 7 ก็คือการ turn passion into income นะก็คือการสร้างรายได้ในปัจจุบันนั่นเองนะคะ ปัญหาที่หลายๆ คนเจอเนี่ยส่วนใหญ่หลายคนเนี่ยจะติดอยู่กับที่ก็เพราะว่าไอเดียเนี่ยเยอะเกินไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนใช่ไหม ไล่ตามความไวรัลมากกว่ากลุ่มเป้าหมายที่ใช่จริงๆ ก็คือเหมือนกับว่าเรายึดติดกับ ให้คลิปเรามียอดวิวเยอะๆเกินไป หรือว่าคลิปไวรัลอะไรเงี้ยบางทีคนเราเวลาจะแบบเริ่มสร้างตัวตนหรือว่าการเปลี่ยนตัวตนให้กลายเป็นรายได้เนี่ยบางทีเวลาเราไปคิดเยอะเกินไป ยึดติดกับความไวรัลหรือว่ายอดวิวเกินไป มันก็จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ยากมากกว่าเดิมนะ อ่ะแล้วก็บางคนอาจจะไม่มีระบบในการสร้างคอนเทนต์หรือว่าการ offer ข้อเสนอให้ลูกค้าหรือว่าผู้ติดตามของเรา แล้วก็การต่อยอด ตัวตนของเราให้กลายเป็นรายได้ บางคนก็อาจจะโฟกัสแค่ยอดวิวแทนที่จะดูว่ากลุ่มเป้าหมายจริงๆของเราคือใคร หรือว่าลูกค้าผู้ติดตามของเราจริงๆ คือใครอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เฟียอยากให้ทุกคนโฟกัสเลยใน step ที่ 7 ในการหารายได้เนี่ย สิ่งที่คุณควรมีอย่างแรกเลยก็คือเป้าหมายเดียวชัดๆก่อนนะ แล้วก็สร้าง roadmap ที่เรียบง่ายแล้วก็ฝึกทำมันซ้ำๆนะสำหรับใครที่งงว่า roadmap คืออะไรอยากดูคลิปเต็มย้อนกลับไปดู EP ก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้ step ที่ 7 เปลี่ยน passion ให้กลายเป็นรายได้ แผนการลงมือทำที่เฟียอยากให้ทุกคน นำไปปรับใช้นะ ก็คือ 1 เลือกเป้าหมายชัดๆว่าเราสามารถช่วยใครได้ให้ผลลัพธ์อะไรด้วย skill อะไรของเราที่เราเรียนรู้มานะ 2 ก็คือวาง roadmap เล็กๆ อย่างเช่นการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ การโพสต์อย่างสม่ำเสมอ การรู้จักสร้าง digital product แล้วก็การต่อยอดในการหาเงินอะไรเงี้ย 3 ก็คือเฟียอยากให้เพื่อนๆสร้างตาราง 30 วันว่าวันนี้คุณได้ทำอะไรได้เรียนรู้อะไรบ้าง แล้วก็ก้าวต่อไปที่คุณจะทำคืออะไร ทีนี้ทั้งหมดนี้ที่เฟียบอกมาเนี่ยเฟียไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยกดดันกับตัวเองมากเกินไป ให้ระลึกจำไว้เสมอว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขสิ่งที่คุณทำแผนที่ชีวิตของคุณได้ตลอด ถ้ามันไม่ใช่นะ ถ้ารู้สึกว่าวันไหนรู้สึกว่าโอเคเป้าหมายที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราอยากทำต่อไปอีกแล้ว เราก็สามารถเปลี่ยนมันได้เสมอ ปรับเปลี่ยนแก้ไข adapt ได้เสมอตามสถานการณ์ของเราเลยนะ ตัวอย่าง roadmap อย่างเช่นว่าเป้าหมายของเราคือเราอยากเป็น best version ของตัวเอง อยากเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง อยากช่วยคนอื่นให้เติบโตเหมือนกับเฟียเนี่ยเฟีย หลังจากที่เฟียรู้สึกว่าเฟียพัฒนาตัวเองมากขึ้นแล้วเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นเฟียก็อยากส่งต่อสิ่งที่เฟียเรียนรู้ประสบการณ์ที่เฟียเรียนรู้มาเนี่ยส่งต่อให้คนอื่น อันนี้ก็คือเป้าหมายของเฟียใช่ไหมสิ่งที่เฟียต้องทำอันดับแรกเฟียจะเริ่มจากการสร้างช่องออนไลน์ 2 เริ่มจากการโพสต์ตัวตน 3 เรียนรู้ในการสร้างสินค้า เรียนรู้ในการสร้างบริการ แล้วก็ต่อยอดในการสร้างกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน ตาม roadmap ที่เฟียเคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้เลย ถ้าใครอยากฟังเต็มๆกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะ ทีนี้อย่างที่เฟียเคยบอกไปว่าเฟียเนี่ยอยากให้เพื่อนๆโฟกัสทีละ step ไม่ต้องทำให้เป๊ะ ไม่ต้องทำหลายๆอย่างพร้อมกันนะ แล้วก็ตาราง 30 วันที่เฟียอยากให้เพื่อนๆทำเนี่ย เฟียอยากให้เพื่อนๆโฟกัสไปที่ว่าแต่ละวันเนี่ยคุณทำอะไรบ้าง ได้เรียนรู้อะไรบ้าง แล้วก้าวต่อไปที่คุณจะทำในวันต่อไปเนี่ยคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วก็ห้ามไปคิดเยอะ ให้เริ่มจากสิ่งที่เราพอทำได้ก่อนแล้วค่อยปรับแก้ไขไประหว่างทางเนาะ ไม่ต้องเป๊ะ ไม่ต้องไปยึดติดว่าเราต้องทำให้มันเป๊ะอ่ะ ระหว่างที่คุณทำไปตามเป้าหมายของคุณเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค มันเริ่มไม่ใช่และเป้าหมายมันเริ่มแบบว่า ไม่เต็มร้อยอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ในสิ่งที่ตัวเองทำก็ลองถามใจตัวเองให้ชัดว่าคุณได้ลงมือทำจริงๆแล้วหรือยัง หรือว่าคุณแค่เหนื่อย ถ้าใช่ก็อาจจะพักได้ไม่ผิด คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบทุกวัน แค่พยายามทำต่อไปเรื่อยๆก็พอแล้วนะ แล้วก็2ก็คือ คุณรู้สึกว่าคุณรีบเกินไปหรือเปล่า เพราะว่า บางครั้งเนี่ยการสร้างตัวตนออนไลน์เนี่ยมันต้องใช้เวลา แล้วก็ ในช่วงแรกในการของการสร้างตัวตนเนี่ยเฟียอยากให้เพื่อนๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปโฟกัสกับยอดขายหรือว่าตัวเงินมากเกินไปนะ เฟียอยากให้เพื่อนๆเริ่มจากการ สร้างคุณค่าสร้างความเชื่อใจแล้วค่อยต่อยอดเป็นการสร้างรายได้อย่างที่เฟียเคยบอกอยู่เสมอนะคะ อ่ะทีนี้ลองมาถามใจตัวเองให้ชัดว่าเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้เนี่ยยังใช่สำหรับตัวเองไหม ถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเราไม่อินแล้วก็ลองกลับมาทบทวนใหม่ว่า โอเคมันต้องแก้ไขมันต้องปรับเปลี่ยนตรงไหนไหมปรับให้มันเข้ากับตัวเองมากขึ้นไหมแล้วก็อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนเป้าหมายเพราะว่าทุกความล้มเหลวระหว่างทางอ่ะมันจะกลายเป็นเรื่องราวที่ทรงพลังแล้วก็ มันจะช่วยให้คุณเนี่ยเติบโตได้ดีมากขึ้นแล้วก็สามารถต่อยอดในการส่งต่อให้กับคนอื่นได้ด้วยนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่เคยฟังคลิปของเฟียมาหลายคลิปแล้วเรารู้สึกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจ 7 Step Planner เท่าไหร่ว่าเราจะมีวิธีในการค้นหาตัวตนโดยเริ่มจากศูนย์แล้วก็ต่อยอดในการสร้างรายได้ต้องทำยังไงเฟียขออนุญาตนำเสนอ 7 Step Planner ของเฟียที่เฟียออกแบบเองจากประสบการณ์จริงนะคะโดย 7 Step เนี้ยเฟียสร้างขึ้นมาเพื่อคนที่กำลังหลงทางจริงๆเลยเพราะว่ามันคือเส้นทางที่เฟียเคยเดินผ่านมาแล้วผ่านความเจ็บปวดความเหนื่อยล้าแล้วก็การตั้งคำถามกับชีวิตมาแล้วนะก็เฟียก็ได้สรุปประสบการณ์ของเฟียออกมาเป็น7 ขั้นตอนที่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถนำไปทำตามแบบจับมือทำทำได้จริงนะสำหรับใครที่เริ่มจากศูนย์แบบไม่มีอะไรในหัวเลยจริงๆแบบไม่รู้ว่าเป้าหมายคืออะไร ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิต ไม่รู้จะใช้ชีวิตไปต่อยังไงเงี้ยเฟียไล่เรียงมาให้ทั้ง 7 step เลยว่า step 1คุณต้องเริ่มทำยังไง 2 ผ่าน step 1ไปแล้วต้องทำ step 2ยังไง step 3ทำยังไง จนไปถึงการค้นหาเป้าหมายได้จริง ๆ และการเปลี่ยนเป้าหมายนั้นให้กลายเป็นเงิน คุณต้องทำยังไง เฟียสรุปไว้ให้หมดแล้วใน 7 Step Planner ถ้าใครสนใจ 7 Step Planner เดี๋ยวเฟียจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อข้างล่างไว้ให้นะคะ ก็อย่างที่เฟียสัญญาไว้นะคะว่าคลิปนี้เดี๋ยวเฟียจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของธุรกิจบริการที่เฟียเคยทำหรือว่าธุรกิจเอเจนซี่ที่เฟียเคยทำนะว่าเฟียเริ่มจากศูนย์จากการเปลี่ยนตัวตนของเฟียให้กลายเป็นรายได้เฟียเริ่มจากศูนย์เฟียทำยังไงอ่ะจุดเริ่มต้นหลังจบ step 1-6 ของเฟียนะเฟียเริ่มต้นในการทำธุรกิจบริการยังไงนะเริ่มหาเงินยังไงอะไรเงี้ยก็คือประมาณช่วงสักปลายปี 2022 เนี่ยเฟียก็เริ่มทำเอเจนซี่เล็กๆกับแฟนนะโดยที่เฟียเนี่ยตั้งชื่อธุรกิจบริการนี้ว่า PPM ซึ่งตอนแรกเนี่ยเฟียก็กะว่าจะแค่หาเงินโดยการแบบว่าทำยิง ad ให้กับ แบรนด์ให้กับธุรกิจหรือว่าบริษัทต่างๆอะไรเงี้ยแต่ในช่วงนั้นเนี่ย เขาเรียกว่ากลุ่มเป้าหมายที่เฟียเลือกเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น niche ใหม่ก็คือเหมือนเป็นตลาดที่มันใหม่มากๆซึ่งเฟียเองก็ยังแบบไม่ได้มีความรู้มากแต่เราแบบเหมือนเล็งเห็นว่า มันมีอะไรที่มันสามารถไปต่อยอดได้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองผิดลองถูกเรียนรู้ทำไปปรับไปแล้วก็ได้รู้ว่าการยิง ad โฆษณาที่เรากะว่าเราจะทำให้ธุรกิจแบรนด์ต่างๆตอนแรกเนี่ย เฟียรู้สึกว่าการยิง ad โฆษณาเนี่ยมันเป็นแค่ 30% ของภาพใหญ่ๆในการทำการตลาดนึกออกไหม ซึ่งสิ่งสำคัญจริงๆที่เหลืออีก 70% เลยก็คือการทำคอนเทนต์แล้วก็ คนที่เห็นมันต้องตรงกับกลุ่มเป้าหมายอ่ะ เฟียก็เลยในตอนนั้นในตอนที่ทำ PPM หรือว่า Pixel Prime Media เนี่ย หรือว่าธุรกิจบริการที่เฟียทำอ่ะเฟียก็ตอนนั้นเฟียก็ทำงานประจำอยู่ซึ่งเฟียก็ใช้เงินเดือนของตัวเองเนี่ยเลี้ยงตัวเองแล้วก็ สนับสนุน PPM ไปด้วยก็คือค่าใช้จ่ายของ PPM เล็กๆน้อยๆเฟียก็แบ่งมาจากเงินเดือนของตัวเองนี่แหละซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเฟียก็จะได้มาช่วยแฟนทำงานก็ช่วงที่เราว่างหรือว่าช่วงหลังเลิกงานอะไรเงี้ยก็เราสองคนก็ลองผิดลองถูกล้มลุกคลุกคลานปรับแก้กันไปแล้วก็ช่วงนั้นก็ทำงานกันอยู่สองคนไม่มีทีมไม่มีอะไรเลยนะก็คือพูดง่ายๆก็คือเริ่มจากศูนย์เลย ซึ่งเราก็ทำไปอย่างนั้นแหละล้มลุกคลุกคลานเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะไรที่ไม่รู้ก็หาจาก YouTube เรียนรู้จากคอร์สออนไลน์ทั่วไปเลย จนผ่านไปประมาณใช้เวลาไปนานมากนะประมาณเกือบ2ปีเลยเราถึงจะได้ลูกค้าคนแรกแล้วก็มีหลักฐานการจ่ายเงินจริงอย่างที่เฟียโชว์หน้าจอนี้เลยนะ แต่สุดท้ายหลังจากที่เฟียได้ลองผิดลองถูกแล้วก็ผ่านประสบการณ์การทำ เอเจนซี่มาได้สักพักนึงเนี่ยประมาณก็เกือบ2ปีเนาะก็ได้ถึงจะได้ลูกค้าแบบว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่เป็นตัวเป็นตนขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งพอเวลาผ่านไปเนี่ย ปรากฏว่าผลลัพธ์ที่ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์ รายได้รวมในช่วงเริ่ม PPM ตอนนั้นก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 80,000 เลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามากกว่างานประจำที่เฟียทำเลยนะช่วงนั้นเนาะซึ่งผลลัพธ์ที่เฟียได้จากการทำ PPM เนี่ยก็ทำให้เฟียเนี่ยได้ทำงานกับคนหลายคนมากขึ้น รู้จักคนแบบมากหน้าหลายตามากขึ้น ได้ทำงานกับกลุ่มเป้าหมายเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้สร้างทีมเล็กๆ ที่ทำงานกันเองได้แบบ in-house นะคะอ่ะทีนี้อย่างที่เฟียสัญญาเฟียจะมาเล่าให้ฟังว่าธุรกิจบริการที่เฟียทำเนี่ยเฟียทำยังไงเฟียเริ่มยังไง อันนี้ก็จะเป็นโมเดลธุรกิจบริการของ PPM ที่เฟียทำอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะตอนนั้นนะเฟียเริ่มคิดยังไงจากคนที่แบบว่า เริ่มจากศูนย์เลยไม่มีอะไรในหัวเลยตอนนั้น มีแค่ความรู้ที่เราแบบจบมหาลัยมาอะไรเงี้ยก็ ในตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรมาก ก็เริ่มจากการตั้งชื่อแบรนด์ก่อนเลย เราก็ตั้งชื่อแบรนด์ก็สรุปว่าได้ชื่อแบรนด์กันมาว่าเป็น PPM หรือว่า Pixel Prime Media จากนั้นก็ เราก็หาซื้อโดเมนเพื่อสร้างเว็บไซต์ของเราเองนะ แล้วก็ ในช่วงแรกก็ต้องพยายามหาว่ากลุ่มเป้าหมาย หรือว่ากลุ่มธุรกิจที่เราอยากไปทำบริการให้เขาเนี่ย เขาเป็นกลุ่มเป้าหมายแบบไหน เป็นกลุ่มเป้าหมายแบบไหนที่skill ของเราเนี่ยสามารถตอบโจทย์เขาได้อะไรอย่างเงี้ย4ก็คือคิดข้อเสนอ offer ที่ตอบโจทย์กลุ่มนั้นๆ โดยเฉพาะก็คือ คิดข้อเสนอก็คือประมาณว่านำเสนอตัวตนว่าเราสามารถทำอะไรให้เขาได้อะไรเงี้ย เวลาคุยกับลูกค้าก็พยายามบอกว่าโอเค เราสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ลูกค้าได้ในราคาเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอาพวก case study ในสมัยที่อยู่มหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครเคยทำพวกโปรเจกต์อะไรต่างๆ ก็สามารถนำมันมาต่อยอดในการสร้าง offer ในการหาลูกค้าได้ อย่าไปคิดเยอะว่าเราต้องมีประสบการณ์แบบการทำงานแบบจริงจังอะไรเงี้ย ในช่วงแรกเฟียแบบเริ่มจากศูนย์เลยก็คือเอาโปรเจกต์ต่างๆ ที่เคยทำในมหาลัยนี่แหละ พยายามรวบรวมแล้วก็จัดแบ่งมันออกมาให้เป็นข้อๆว่าเราเคยทำอะไรมาบ้าง เราก็เอาสิ่งนั้นแหละไป offer ไปยื่นข้อเสนอให้ลูกค้าของเรานะ อ่ะทีนี้วิธีที่เฟียใช้ในการหาลูกค้านะหนึ่งเลยก็คือสร้างไฟล์ Excel มาสักไฟล์หนึ่งแล้วก็เก็บรายชื่อลูกค้าที่เราอยากร่วมงานด้วย เราก็ไปหาตามแบบอินเทอร์เน็ตทำ Google อะไรนี่แหละว่าเออ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเรามีใครบ้างร้านไหนบ้าง แบรนด์ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ list มันออกมาสักเป็นไฟล์ Excel หนึ่งซึ่งในไฟล์เนี่ยสิ่งที่ควรมีเลยก็คือธุรกิจของลูกค้า แล้วก็ ชื่อเขาเรียกว่า เจ้าของธุรกิจนั้นๆอะไรเงี้ยผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจในการทำธุรกิจในแบรนด์นั้นๆ แล้วก็ช่องทางติดต่อของลูกค้าที่ตั้งที่อยู่แล้วก็ลิงก์โซเชียลต่างๆ ของลูกค้าอะไรเงี้ย3จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเริ่มส่งข้อความ DM หรือว่าโทรหาลูกค้าใน list รายชื่อที่เรา list ออกมา ก็โทรไป ในช่วงแรกนะเฟียก็โทรไปแล้วก็แนะนำ offer บริการของเราว่าโอเค เราคือใคร เราคือ PPM เราสามารถทำอะไรให้เขาได้ ก็นำเสนอบริการของเราไปจากการเริ่มโทรนี่แหละแบบไม่มีอะไรเลย เน้นโทร เน้นส่ง DM ส่งไลน์อะไรเงี้ย อ่ะสี่ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจเราก็จะส่งลิงก์ไปให้ ส่งลิงก์นัดหมายไปให้ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกเวลามาคุยกับเราได้ แล้วก็เราต้องพยายามคุยยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ย กดลิงก์เข้ามาแล้วก็มาคุยกับเรา แล้วใน meeting นั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามขายของขายตัวเองให้มากขึ้น ขายตัวตนขายสิ่งที่เรามีให้ลูกค้าให้ได้เยอะที่สุด มันขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละว่า meeting นั้นอะในการประชุมครั้งแรกนั้น เราต้องคุยต้องทำยังไงก็ได้ ในการนำเสนอตัวตนของเราให้ได้มากที่สุดอ่ะต่อไปวิธีที่เฟียใช้ในการปิดการขายนะ ก็คือเฟียจะแบ่งการประชุมหรือว่า meeting กับลูกค้าเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ครั้ง ซึ่งครั้งแรกเราจะเรียกว่า discovery meeting อันที่ 2 problem finding meeting แล้วก็อันที่ 3 offer meeting นะ ซึ่งใน discovery meeting เราจะเน้นสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าทำความเข้าใจธุรกิจ พันธกิจ วิสัยทัศน์อะไรเงี้ย แล้วก็พูดถึงปัญหาบางส่วนของลูกค้าที่เขาอยากแชร์กับเรา หรือว่าเป็นข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับลูกค้าอะไรเงี้ย แล้วก็ใน meeting ครั้งที่2เนี่ยเราก็จะวิเคราะห์ให้ลึกมากขึ้นว่าสิ่งที่ลูกค้าทำแล้วมันผิดพลาดหรือทำอะไรผิดอยู่เนี่ย หรือว่าสิ่งไหนที่เราสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ เราก็ต้องพยายามวิเคราะห์ว่าในจุดไหนที่เราสามารถแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ รวมไปถึงสอบถามลูกค้าให้ชัดๆด้วยว่าลูกค้าเนี่ยคาดหวังผลลัพธ์ในการทำธุรกิจกับเราครั้งนี้ยังไง ใน meeting ที่ 4 เราก็จะมา offer แนวทางเสนอแนวทางแก้ไขที่เราออกแบบเฉพาะสำหรับลูกค้าธุรกิจนั้นๆ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดนำไปใช้เองได้แบบฟรีๆเลยก็คือการแบบเหมือนให้ใจไปเลยให้ลูกค้าไปฟรีๆเลย หรือว่าถ้าลูกค้าเลือกที่จะทำงานกับเราเนี่ยก็จะถือว่าเป็นผลพลอยได้ของเราที่เขาเลือกที่จะไว้ใจให้เราดูแลต่ออะไรเงี้ย ซึ่งในจุดนี้ใน offer meeting เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเรามีอะไรดีที่สามารถทำให้ลูกค้าได้ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ยตอบตกลงร่วมงานกับเรา หลังจากที่ลูกค้าตอบรับข้อเสนอแล้ว สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือการส่งลิงก์ Stripe หรือว่าช่องทางการชำระเงินให้ลูกค้า หรือว่าจะเป็น QR ธนาคารให้ลูกค้าสามารถสแกนจ่ายเงินได้สะดวกนะ ซึ่งหลังจากที่ลูกค้าชำระเงินภายในสัปดาห์นั้น เราก็สามารถดำเนินการให้ลูกค้าได้ทันทีนะ 3. ส่งมอบงานก็เราต้องทำตามกำหนดปฏิทิน Project Calendar ที่เราได้เตรียมไว้ให้ลูกค้า 4. ถ้ามีการประชุมก็ประชุมอัปเดตรายสัปดาห์รายเดือนกับลูกค้ากับเจ้าของแบรนด์นั้นๆอย่างเงี้ย 5. สุดท้ายก็คือช่วยทุกวิธีที่ทำให้ ธุรกิจหรือว่าแบรนด์ของลูกค้าเนี่ยดีขึ้นจริงๆ แล้วก็บรรลุเป้าหมายที่ลูกค้าต้องการได้จริงๆพูดง่ายๆก็คือสิ่งที่เรามีเนี่ยเราช่วยอย่างจริงใจแล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดนั่นเอง จากที่ทำ PPM เนี่ยเฟียก็เริ่มเข้าใจความสำคัญของการทำคอนเทนต์มากขึ้น เฟียก็เลยนำมันมาต่อยอดในการทำคอนเทนต์ของ Glow with Sofia มากขึ้น ถ้าทุกคนเห็นก็คือมีอยู่คลิปหนึ่งที่คลิป EP 12 ของเฟียเนี่ยแตะยอดวิวไปได้ถึง 6,000 กว่าวิวเลย แล้วก็ในคลิปคลิปนี้เฟียได้ลูกค้ามาถึง 4 รายด้วยกัน ซึ่งเฟียถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยในการที่เฟียนำประสบการณ์จาก PPM เนี่ยมาต่อยอดกับ Glow with Sofia แล้วก็สามารถทำเงินได้จริง แล้วก็สามารถหาลูกค้าได้จริง เฟียก็อยากจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีว่าในการทำ PPM หรือว่าทำ Glow with Sofia เนี่ยเฟียมีวิธีการคิดแล้วก็การสร้างคอนเทนต์คร่าวๆยังไง ถ้าเพื่อนๆเริ่มจากศูนย์เพื่อนๆต้องเริ่มคิดสร้างตัวตนยังไงนะ ซึ่งช่วงที่เฟียทำ Glow with Sofia เนี่ยสิ่งแรกที่เฟียแนะนำให้เพื่อนๆมีเลยก็คือ positioning ก็คือจุดยืนของตัวเองว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถช่วยใครได้ แล้วก็สามารถทำอะไรให้เขาได้ด้วย skill อะไรของเรา เขียนมาสักหนึ่งบรรทัดว่า เราอยากช่วยใครช่วยยังไงด้วย skill อะไรอะไรเงี้ยพยายามเขียนมันออกมาให้ได้หนึ่งบรรทัด ทีนี้มีอยู่ 4 อย่างที่เฟียอยากให้เพื่อนๆโฟกัสก็คือ พยายามเก็บข้อมูลว่าผู้ติดตามของเราหรือว่า follower ของเราเนี่ยมีคำถามอะไรมาถึงเราบ้าง พยายามเก็บข้อมูลนั้นเยอะๆว่าพวกเขาแบบถามอะไรเราบ้าง อยากรู้อะไรบ้างอะไรเงี้ยพยายามเจาะจงกลุ่มเป้าหมายเยอะๆ แล้วก็วิดีโอรูปแบบที่ทำคอนเทนต์เนี่ยก็พยายามทำในรูปแบบของ Content Funnel ที่เฟียเคยสอนไปใน EP ที่แล้วนะ แล้วก็พยายามเล่าตัวตนของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด พยายามแบ่งปันประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็น how to หรือ case study เหมือนที่เฟียมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็ได้เลย พยายามปรับคอนเทนต์จากคอนเทนต์ยาวก็ลองมาคอนเทนต์สั้นๆบ้าง คอนเทนต์สั้นก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบสไลด์บ้างเหมือนที่เฟียกำลังลองทำอยู่ตอนนี้นะ เฟียอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ดูแค่ยอดวิว แต่พยายามดูว่าผู้ติดตามเนี่ยมีการเซฟคอนเทนต์บ้างไหมมีการแชร์หรือว่า DM มาหาเราบ้างไหมหรือว่ามีการจองคิวมาคุยกับเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้ยอดวิวเราน้อย แต่ว่ามีคนทักมาหาเรา มีคนคอมเมนต์ มีคนให้feedback ว่าเขาชอบชื่นชอบในผลงานของเราในประสบการณ์ที่เราแบ่งปันให้เนี่ย เฟียรู้สึกว่ามันดีมากกว่ายอดวิวที่เราได้อีก อ่ะ สุดท้ายเฟียอยากให้เพื่อนๆ ไม่ลืมที่จะใส่ CTA หรือว่า call to action ประโยคปิดท้ายคลิปนั้นๆ ให้ชัดๆ ว่าเพื่อนๆ อยากให้ผู้ติดตามหรือว่า follower ของเพื่อนๆ เนี่ยทำยังไงต่อ อย่างเช่น กดลิงก์ด้านล่างเพื่อรับ consult ฟรี กดลิงก์ด้านล่างเพื่อรับ digital product ฟรีอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้แล้วแต่เลยแต่พยายามสื่อ call to action ให้ชัด หรือว่าประโยคปิดท้ายเนี่ยพยายามสื่อให้ชัด กฎในการทำคอนเทนต์เนี่ยเฟียอยากให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามโพสต์ประมาณสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ซึ่งเฟียก็พยายามทำอยู่นะ ส่วนใหญ่เฟียก็ด้วยความที่เฟียทำงานคอนเทนต์อื่นๆด้วยเฟียก็เลยสามารถแบบว่าอัดคลิปลง YouTube ได้ประมาณสัปดาห์ละครั้งนะ แต่เฟียก็จะพยายามลงในช่องทางอื่นๆ พวก TikTok หรือว่า Facebook อื่นๆ Lemon 8 อย่างเงี้ยเฟียก็พยายามตัดคลิปสั้นลงอยู่บ่อยๆเนาะแต่ถ้าใน YouTube เนี่ยเฟียจะลงเป็นคลิปยาวแค่สัปดาห์ละ1ครั้ง แต่ท่านเพื่อนสามารถทำได้ 3 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยจะถือว่าดีมากๆ ทีนี้สิ่งที่เฟียอยากให้เพื่อนๆไปทำต่อเลย หรือว่านำไปคิดต่อเลยก็คือ ลองพยายามสร้างแผน 30 วันของการสร้างตัวตนแล้วก็เริ่มหารายได้หนึ่งอย่างที่เฟียบอกพยายามเขียน positioning 1 ประโยคก็คือหาจุดยืนของตัวเอง 2 เลือกแพลตฟอร์มสักหนึ่งแพลตฟอร์มหนึ่งอย่างเช่น Facebook YouTube TikTok อะไรเงี้ยแล้วก็พยายามโพสต์สัปดาห์ละ 3 ครั้ง ทีนี้ลองสร้างตารางสัก 30 วัน tracking ตัวเองว่าวันที่1เนี่ยทำอะไรได้เรียนรู้อะไร แล้วก็ก้าวต่อไปที่เราจะทำในวันต่อๆไปคืออะไรเงี้ยให้ลองสร้างมันออกมาสัก 30 วัน เพื่อเขาเรียกว่าเป็นการติดตามการลงมือทำของตัวเองอะไรเงี้ย ทีนี้ก็เพื่อนๆก็ควรที่จะทบทวนทุกสัปดาห์ แล้วก็พยายามเช็คว่าคอนเทนต์หรือว่าโพสต์ที่เราโพสต์ไปเนี่ยอันไหน work อันไหนไม่ work อันไหนมีคนกดไลค์กดแชร์อันไหนมีคนคอมเมนต์เยอะหรือว่ายอดวิวเยอะหรือว่าโพสต์ไหนที่มันดีไม่ดีอย่างเงี้ยพยายามเก็บ feedback เก็บข้อมูลของตัวเองไว้ให้เยอะๆ ถ้ามีไอเดียไหนที่มันโผล่ขึ้นมาก็พยายามทำเป็นข้อเสนอให้ลูกค้าให้ผู้ติดตามอะไรเงี้ย สิ่งสำคัญเฟียไม่อยากให้ทุกคนคิดเยอะให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนแล้วค่อยเรียนรู้แก้ไขไประหว่างทางนะ เหมือนกับเฟียเนี่ยตอนที่เฟียทำช่วงแรกๆเฟียก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเฟียลองผิดลองถูกล้มลุกคลุกคลานในการทำ PPM มาประมาณเกือบ2 ปีอะกว่าจะได้ลูกค้ารายแรกอะนึกออกไหมทีนี้สิ่งที่เฟียอยากบอกก็คือ ถ้าเฟียย้อนเวลากลับไปได้นะ ในช่วงที่ทำธุรกิจบริการอะเฟียจะเริ่มลงมือทำเลยโดยที่ไม่คิดเยอะเรื่องแบบโลโก้เรื่องเว็บไซต์เรื่องนู่นนี่นั่นเพราะเฟียเนี่ยเสียเวลากับการสร้างแบบ ภาพลักษณ์เยอะเกินไปนะ ในเมื่อก่อน ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เฟียจะไม่คิดอะไรมากเลย เฟียจะเริ่มแบบหา list ลูกค้าแล้วก็โทรหาแล้วก็นำเสนอบริการของเราเลยเฟียอยากให้เพื่อนๆลองทำแบบนั้นไปก่อน ถ้าโทรไปแล้วหรือว่า DM ไปแล้วลูกค้าไม่ตอบหรือว่าเขาไม่สนใจก็ไม่เป็นไรก็หาลูกค้า list ลูกค้ารายใหม่อะไรเงี้ย ก็คือทำไปก่อนอย่าไปคิดเยอะเริ่มจากเล็ก ๆ ไปก่อน ถ้าใครสนใจธุรกิจบริการนะเฟียอยากให้ลองนำสิ่งที่เฟียทำเนี่ยลองไปปรับใช้กันดู สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็คือ 2 เส้นทางที่คุณสามารถเลือกได้ที่เฟียอยากจะ offer ให้คุณนะ ซึ่งทางแรกก็คือคุณสามารถจองคิวนัดมาคุยกับเฟียได้ฟรีๆเลยเดี๋ยวเฟียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ ก็คือคุยฟรีครั้งแรกนะเฟียให้เวลาไม่จำกัดเลยมาคุยกันได้เลยในเรื่องของการสร้างตัวตนตั้งแต่เริ่มจากศูนย์ไปจนถึงการเริ่มหารายได้เลยนะ แล้วก็ทางที่ 2สำหรับใครที่ ไม่อยากจะมาคุยกับเฟียหรือว่าไม่อยากจะได้รับคำปรึกษาจากเฟียเนี่ยคุณสามารถเลือกที่จะโหลด 7 Step Planner ด้านล่างได้เลย ถ้าใครสนใจเฟียก็จะมี list ไว้ให้แล้วอย่างที่เฟียบอกนะ step 1ถึง step 7ว่าคุณต้องทำยังไงสำหรับใครที่อยากไปอ่านเอง แล้วก็อยากลงมือทำด้วยตนเองจากไกด์ที่เฟียให้ก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยเหมือนกันนะคะ ซึ่ง 7 Step Planner เนี้ยจะเป็นคู่มือที่ดีมาก ๆ เลยสำหรับใครที่ต้องการเริ่มสร้างตัวตนจากศูนย์แล้วก็เปลี่ยนตัวตนให้กลายเป็นรายได้ และสำหรับใครที่สนใจ หนังสือ Your First Baht ซึ่งจะเกี่ยวกับการสร้างรายได้จากการทำคอนเทนต์สำหรับธุรกิจเล็กๆนะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เฟียยังไม่เปิดวางขายนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาหาเฟียได้สั่งจองได้นะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เฟียอยากจะบอกก็คือ step ที่ 7 เนี่ย ก็คือเป็นการที่เพื่อนๆต้องรู้จักเริ่มต้นในการเลือกเป้าหมายที่ตัวเองอยากทำจริงๆในชีวิตนะ เริ่มจากการเลือกทำสิ่งที่รัก แล้วก็วาดแผน วาง mind map วาง road map ว่า จากเป้าหมายนั้นๆเนี่ยเราต้องทำมันยังไงต่อยอดมันยังไง ไม่ต้องไปคิดเยอะว่าฉันจะต้องทำมันให้เป๊ะ ฉันจะต้องเก่งที่สุดก่อนที่จะเริ่มทำอะไรได้ เฟียแนะนำเลยนะจากประสบการณ์ที่เฟียแบบ ล้มลุกคลุกคลานมา 2-3 ปีนะ ทำเลยอย่าไปคิดเยอะ ยิ่งเราคิดเยอะ มันจะเสียเวลา ให้เพื่อนๆลงมือทำเลย แล้วก็แก้ไขระหว่างทางดีที่สุดนะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเป็นประสบการณ์จริงเลยที่เฟียได้ลองทำกับธุรกิจบริการของเฟียก็คือ Pixel Prime Media PPM นะ แล้วก็เฟียนำมันมาต่อยอดในการสร้าง Glow with Sofia นะคะ ก็เฟียเชื่อมากๆเลยนะว่าถ้าเฟียสามารถทำได้เพื่อนๆก็สามารถทำได้เหมือนกัน เฟียเองก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน แล้วก็ลองผิดลองถูกมาเหมือนกัน แล้วเฟียเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆนำสิ่งที่เฟียบอกนำสิ่งที่เฟียเล่านำประสบการณ์ของเฟียไปต่อยอดไปปรับใช้เนี่ยเฟียเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆก็สามารถทำได้อย่างที่เฟียทำได้เหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ฟังคลิปนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากเปลี่ยนตัวตนให้กลายเป็นรายได้ อยากสร้างตัวตนจากการทำคอนเทนต์รวมไปถึงการทำธุรกิจบริการนะ ใครที่ชอบคลิปนี้เฟียฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้เฟียด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย